สวัสดีจ้า กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่แวบวันนี้จะมากินข้าวเที่ยง พักเที่ยงกันค่ะมา เมนูวันนี้ก็มีอยู่ น่องไก่ทอดแซ่บๆจ้า ไข่เจียวค่ะ ป่นปลาทูค่ะ ผักขม ผักปะตี้ค่ะเขมรบุรีรัมย์เรียกปะตี นี่ผักปะตีนี่อะไร ไปไหม แหนม มากิน บ้านน้องนะพักเที่ยงมากินบ้านน้องค่ะวันนี้ไม่ได้ทำงานแต่พักเที่ยง <laughs> มากินบ้านน้อง มาเลยจ้ามาแซ่บๆน้อยน้อยมือเนาะ <laughs> เพราะว่า แม่แบบไม่ค่อยช้อน ช้อนไม่ค่อยอร่อย ไม่เอาวางโอน ลวกปตี ครั้งแรก ไม่เคยที่ปลาสอบปตีลวกปตีเตครั้งแรกในชีวิตที่เมืองนอก จะลองดูขมไหม เดี๋ยวจ้า อร่อย ถ้าใส่น้ำมัน จะดีกว่านี้ ย้อย โอ้ย โอ้ยแซ่บหลาย ทำไงไง <laughs> มาเลยจ้า ป่นปลาทูแซ่บแท้ ลองเลย เอาเลย อร่อย <laughs> มีแต่อร่อยทั้งนั้น <laughs> ของชอบของครอบครัว มาเด้อพี่น้อง ว้าว อายุ